สวัสดีครับ ขอแนะนำบ้านยุคใหม่นะครับ บ้านยุคใหม่ นะครับ นี่คือโครงสร้างนะโครงสร้างเหล็กนะครับ ในยุคปัจจุบันเนี่ยถ้ารวดเร็วนะโครงสร้างเหล็กนะผนังเป็นโครงสร้างเหล็กทั้งนั้นเลยนะครับ ใช้เหล็กค่อนข้างจะมากพอสมควรนะ พื้นนะก็เป็นเหล็กนะครับ มีเสาเป็นปูนแค่นั้นเองนะนี่มีความถี่ในการรองรับนะครับ บ้านยุคสมัยใหม่นี้นะครับ รองพื้นนะครับ แผ่นพื้นจะเป็นแผ่นยิปซัมนะหลังคาก็จะเป็นไปในท่านชีตนะฮะเป็นลักษณะเพิงสมัยนิยมนะครับ นั่นคือ อาการสร้างบ้านสมัยใหม่นะครับ ปิดผนังแล้วดูเรียบร้อยดีสวยงามนะครับ เห็นไหมฮะแต่ละด้านแต่ละมุมหน้าต่างสองบานทางทิศตะวันออกนะครับ รับแสงรับ อากาศนะครับ สวยงามสวยงามนะครับ ทางด้านทิศเหนือนะฮะหน้าต่างหลังคาสองระดับเห็นไหมครับ สวยงาม นะประตูก็พร้อมจะติดตั้งโครงสร้างเหล็กเหมือนกันนะครับ นี่คือบ้านบ้านสองชั้นนะครับ ชั้นล่างใช้อเนกประสงค์นะครับ สวยงามนะทุกมุมนะฮะเห็นไหมครับสวยมากทุกมุม นะดูแลโล่งดีข้างล่างนะครับ เป็นแนวคิดในการสร้างบ้านนะครับ ในยุคสมัยใหม่รวดเร็วนะครับ สวัสดีครับ สวยงามยกนิ้วให้นะครับ สวัสดีครับ